วิธีการป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ หรือการสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ร่างกายได้ โดยผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่ายๆด้วยตนเอง หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน สอง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายได้ สาม หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร